โอ้ดึกดึกแปลก ทำไมรถทำไมจึงมีเสียง อืม เออแปลก อยู่ดีก็มีเสียงแต่ ไฟก็ไม่สว่าง อืมแปลก อยู่ดีก็มีเสียงสัญญาณแต่ดัง โอ้ งงมาแล้ว แปลก ฮะหลวงปู่ หลวงปู่โฮดเฮือดอย่างวันนี้หลวงปู่ หลวงปู่ เฮือดอย่างน้อหลวงปู่นี่เนาะ อยู่ดีแต่รถก็ดัง เป็นสองสามรอบ หลวงปู่ เพิ่นจะสื่ออะไรให้รู้เนาะ บอกโชคบอก ลาภมงคลให้ลูกให้หลานเด้อทางนี้เด้อ ให้เกิดเหตุสิ่งดี เป็นสัญลักษณ์ของความดี สิ่งไม่ดีก็ขอให้ปลดปล่อยไปผ่านพ้นไป เหลือแต่ความดีมีมงคล ลงมาตรวจสอบแล้วก็ไม่มีอะไร โอเคครับ หลวงปู่เพิ่นสื่อเซนให้รู้ ขอให้เป็นสิ่งมงคล เฮงๆรวยๆเด้อหลวงปู่เด้อ ปู่จันทร์ก็ได้ หลวงปู่มั่นพุทธทัตภูรทิโตก็ได้ คุ้มครองลูกหลาน เป็นเหตุดี